If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆ มากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ปืนใหญ่ยืนหนึ่งจ่ายเยอะสุดซัมเมอร์ส่วนทางผลงานบ๊วยสโมสรอาร์เซนอลคือทีมที่มีผลประกอบการซื้อขายในตลาดซัมเมอร์ 2021 ควักเนื้อมากสุดแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เพราะบัญชีตัวแดงกว่า 131.8 ล้านปอนด์ทว่าภาพรวมผลงานแพ้รวด 100%แบบเป้าสะอาด ประตูได้เสียติดลบ 9 รายงานจาก Sky Sport สรุปภาพรวมการจับจ่ายตลาดหน้าร้อนที่เพิ่งปิดตัวไป เวลา 23 นาฬิกาท้องถิ่น ปรากฏว่าทีมของมิเกลอาร์เตต้ามือเติบสุด ผลจากการเสริมเข้ามา 156.8 ล้านปอนด์แลกเอานูโน่ตาวาเรส อัลเบิร์ตแซมมี่โลคองกา เบนไวท์ มาตินโอเดกาด แอรอนแรมเดล และทาคิฮิโร่โทมิยาสึ แต่การขายออกแค่โจวิลล็อก 25 ล้านปอนด์ไปยังนิวคาสเซิล ส่วนทีมที่มีผลประกอบการตัวแดงท็อป 5 ร่วมกับปืนใหญ่ คือแมนยูไนเต็ด 103.7 ล้านปอนด์ แมนซิตี้ 72.7 ล้านปอนด์ เวสต์แฮม 63.3 ล้านปอนด์ และเลสเตอร์ซิตี้ 55 ล้านปอนด์ ด้านทีมที่น่าสนใจอื่นๆ เช่นสเปอร์ ผลประกอบการ 54.6 ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูล 11.5 ล้านปอนด์ และเชลซี น่าประหลาดใจ ใช้เงินแค่ 3.1 ล้านปอนด์ เหตุผลสืบเนื่องจากการขายออกไปได้ถึง 94.4 ล้านปอนด์ บิ๊กโซเข้าใจหัวอกนาย อยากไปนับหนึ่งใหม่กับทอฟฟี่ โซแคมเบล ตำนานอาร์เซนอลกล่าวว่า เขาเข้าใจความรู้สึกของเอลลี่เมเลนายที่ต้องการย้ายออกจากเอมิเรตสเตเดียมเพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับเอเวอร์ตัน มีดราม่าเล็กๆ ก่อนตลาดนักเตะปิดทำการ เมื่อเมเลนายโพสต์ข้อความวิงวอนให้ต้นสังกัดปล่อยเขาย้ายทีม หลังจากเอเวอร์ตันยื่นข้อเสนอเข้ามา อย่างไรก็ตามปืนใหญ่อยากรั้งตัวเขาเอาไว้ใช้งาน จนลงโทษนักเตะไม่ให้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ แต่ล่าสุดเขาได้เคลียร์ใจกับมิเกลอาร์เตต้าไปเรียบร้อยแล้ว เด็กหนุ่มกระสันอยากลงสนามผมเข้าใจนะ อาร์เซนอลก็ต้องการคุมกำลัง ถ้าเห็นแก่ตัวหน่อย การไม่ได้ย้ายไปอยู่กับเอเวอร์ตัน ซึ่งมันจะเป็นการย้ายทีมที่วิเศษ ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดอยู่ เขาต้องการให้อาชีพค้าแข้งของเขา move on และพัฒนาขึ้นมา เขาอยากจะกลับไปติดทีมชาติอังกฤษ ถ้าไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมนี้ เขาก็ต้องย้ายไปอยู่กับทีมอื่น กานิชาก้า ผมโดนบอล 100%แต่ได้ใบแดงและกรรมการไม่ได้ดู VAR กานิชาก้ากองกลางของอาร์เซนอลประหลาดใจ กับจังหวะที่ถูกใบแดงไล่ออกจากสนาม ในเกมที่ทีมบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ 5-0 มิดฟิลด์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ถูกใบแดงในจังหวะที่เข้าสกัดใส่เจ้าคันเซโลในช่วงครึ่งแรก ตอนที่ทีมถูกนำ2-0 ทำให้ชาก้าถูกวิจารณ์อย่างหนักในจังหวะดังกล่าว ก่อนที่ทีมจะเสียอีก 3 ประตูทำให้แพ้ไปด้วยสกอร์ดังกล่าว แต่ชาก้ายืนยันว่าตัวเขาไม่ควรจะถูกไล่ออกจากสนาม เมื่อมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับฟุตบอลอังกฤษ กับการเข้าสกัดอย่างรุนแรง หลังเริ่มต้นด้วยความผิดพลาด คุณก็จะเจอกับคำวิจารณ์ มันเป็นเรื่องปกติ และเป็นส่วนหนึ่งของมัน นักเตะทุกคนต้องยอมรับมัน ชาก้ากล่าว เรื่องใบแดงมันเซอร์ไพรส์มากกับการปะทะในพรีเมียร์ลีก หลายคนมักจะพูดถึงความหนักของเกมในอังกฤษ ผมโดนบอล 100% แต่ได้ใบแดง และพวกเขาไม่ได้ดู VAR ผมเคยเห็นการเข้าสกัดที่หนักกว่านี้ แต่พวกเขาไม่ได้ฟาวล์เลยด้วยซ้ำ ผมมีอคติหรือเปล่า ไม่รู้ ผมไม่ต้องการตัดสินอะไร ผมจะไม่ปล่อยตัวเองให้ไปจมปลักกับเรื่องนั้น ผมไม่สามารถยกเลิกอะไรได้ ทั้งหมดที่ผมทำได้คือมองไปข้างหน้า ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แคมเบลยกย่องอาร์เตต้าเสริมทัพโคตรแจ่มในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ โซแคมเบล ตำนานกองหลังอาร์เซนอลออกโรงชื่นชมมิเกลอาร์เตต้ากุนซือปืนใหญ่คนปัจจุบัน ว่าเดินเกมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ได้อย่างน่าประทับใจ หลังได้ตัวแข้งใหม่มาเสริมทัพถึง 6 คน ก่อนอื่นต้องชมอาร์เซนอลว่าเดินเกมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ได้น่ามหัศจรรย์เหลือเชื่อ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าแข้งใหม่เหล่านั้นจะฟอร์มเทพขนาดไหน แต่อย่างน้อยอาร์เตต้าก็ได้ลงมือทำในสิ่งที่สมควรทำแล้วจริงๆ บิ๊กโซกล่าวกับทอล์กสปอร์ต ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึกองหลังจากโบลุนยาเขาดูหน่วยก้านดีนะ สูงใหญ่แข็งแกร่ง อายุก็เพิ่ง 22 ปี และเท่าที่ติดตามการเล่นมาจากลีกเกาโซ บอกเลยว่ามีศักยภาพจะพัฒนาไปได้อีกไกลมากทีเดียว อารอนแรมเดล และมาร์ตินโอเดการ์ดรวมถึงเบนไวท์นี่คือการลงทุนด้วยเงินก้อนโตทั้งค่าตัวและค่าเหนื่อย แต่พวกเขาคือนักฟุตบอลระดับท็อปที่เราซื้อมาแล้วสามารถใช้งานได้ทันที ผ่านการพิสูจน์ตัวเองในลีกอังกฤษมาแล้วเรียบร้อย และบรรดาแข้งใหม่นอกเหนือจาก 3 คนที่ว่ามา อาร์เตต้าเซ็นสัญญากับพวกเขาเพื่อเอามาปั้นไว้เป็นอนาคตสำหรับสโมสรแห่งนี้ ซึ่งทั้งหมดมีพรสวรรค์สูง และจะเป็นกำลังหลักให้เราได้อีกใน 2-4 ปีข้างหน้า เราเห็นกันแล้วว่าอาร์เตต้ามีแผนการทำงานที่น่าประทับใจมากแค่ไหนในตลาดนักเตะ เขาพยายามสร้างทีมให้สมดุลทั้งเพื่อปัจจุบันและอนาคต แม้หนทางจะยังอีกยาวไกล ยังมีเรื่องให้ต้องพิสูจน์อีกมาก แต่ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว เมอร์สันตั้งแง่ทำไมปืนสอยโทมิยาสึง่ายดายเกินไป พอเมอร์สันตำนานอาร์เซนอลตั้งคำถาม ว่าเหตุใดถึงไม่มีทีมที่ให้ความสนใจคว้าตัวทาเคฮิโร่โทมิยาสึก่อนที่ปืนใหญ่จะปิดดีลสอยกองหลังโบโลญญาไปร่วมทีมในวัน deadline เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาอาร์เซนอลเร่งเครื่องปิดดีลคว้ากองหลังทีมชาติญี่ปุ่นวัย 22 ปีร่วมทีม ด้วยราคา 16 ล้านปอนด์บวกเงื่อนไขเพิ่มเติม เมอร์สันให้ความเห็นเกี่ยวกับดีลนี้ว่า หากนักเตะเป็นที่น่าสนใจในตลาดมาก่อนหน้านี้ แต่ทำไมอาร์เซนอลถึงสามารถเร่งปิดดีลได้อย่างรวดเร็ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้นักเตะก็มีข่าวกับสเปอร์มาก่อนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ก็ล้มเลิกไป ปัญหาเดียวของผมกับอาร์เซนอลก็คือ ผมไม่ค่อยเห็นพวกเขาเอาชนะใครได้ในการซื้อผู้เล่น ส่วนใหญ่พวกเขาจะได้นักเตะที่ไม่เป็นที่สนใจในตลาดมากนัก กับเด็กหนุ่มที่มาจากโบโลญญาโทมิยาสึ สิ่งแรกที่เข้ามาในหัวผม คือเขาเป็นแบ็คขวาราคาระดับ 23 ล้านยูโร แต่แล้วทำไมยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน เอซีมิลาน ถึงไม่ซื้อไปร่วมทีม อันนี้ผมไม่เข้าใจ อาร์เซนอลต้องการแบ็คขวา เพราะงั้นก็หวังว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่ เงิน 23 ล้านยูโร มันไม่มีปัญหาสำหรับอาร์เซนอลหรอก และเขาอาจจะเป็นคนเข้ามาขันแนวรับก็ได้ เขาอาจจะยอดเยี่ยมก็ได้ แต่เชื่อผมเถอะว่าเขาจะโดนยกเข้าไปเล่นทั้งฝั่งซ้ายและขวาและตรงกลางเป็นว่าเล่น พอทุกที่ล้วนแต่เป็นจุดบอดทั้งนั้น รอดูเลยเขากล่าว ไว้และกาเบรียลคืนทัพ อาร์เซนอลอุ่นเครื่องแบบปิด ถล่มเบรนท์ฟอร์ด 4-0 สโมสรอาร์เซนอลลงอุ่นเครื่องแบบปิด เอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 4-0 ที่ลอนดอนโคนี่ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เพื่อให้นักเตะที่ไม่ได้เล่นทีมชาติ รวมถึงผู้เล่นที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาลงเคาะสนิม เกมนี้ทีมปืนใหญ่เล่นในระบบ 3 เซนเตอร์ โดยมีเบนไวท์ ปาโบมารี และกาเบรียลมาเกาเยส วิงแบ็กซ้ายเป็นเซดริก ซัวเรส และวิงแบ็กขวาคาลัมแชมเบอร์ ส่วนผู้รักษาประตูเป็นอารอนแรมเดล โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ ลงเล่นคู่กลางกับเอลลี่เมเลนาย ขณะที่ 3 ประสานในแดนหน้าเป็นลักแซต เปเป้ และกาเบรียลมาติเนลลี่ โดย 4 ประตูที่อาร์เซนอลมาได้ในช่วงครึ่งเวลาหลังจากกาเบรียลในนาทีที่ 46 ลักแซตนาทีที่ 60 ก่อนที่เซดริก ซัวเรสจะมายิงเบิ้ลในช่วงท้ายเกม นาทีที่ 76 และ 89 ชาลีปาติโนกองกลางอนาคตไกลวัย 17 ปี ได้ประเดิมลงเล่นกับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก โดยลงเล่นแทนเอลเนนี่ตั้งแต่นาทีที่ 33 และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ รวมถึงโอมาริ ฮัตชินสัน อีกหนึ่งดาวเด่นจากU23 ก็ได้ลงมาเล่นในช่วง 15 นาทีสุดท้ายด้วยเช่นกัน ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย